ฟูบัฟแค่ใบไม้พอนะครับ สวย ลุย
เนี่ยไม่เข้าแล้ววันเนี้ยเนี่ยรอบเนี้ยไม่เข้าแล้วนี่ฮะ
ไปถึงไหนวะนะ
เนี่ย เนี่ยที่อย่างเงี้ยไม่เข้าเลิศ
เยี่ยมเลยดิโคตรเร็ว
เออเมื่อกี้ตลกเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีแม่งก็บังคับเลยเหี้ยแม่งเข้าทุกเฟส
จูดีก็ บอสมันไปแปลกๆ
บัฟใบไม้หมดแล้ว
ยังนะมันมันหมดพอดีกันนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ครับบัฟใบไม้ของเพื่อนได้แค่สามสิบวิครับของชายได้หนึ่งนาที
เพื่อนได้สามสิบวิอะค่ะ ตัวเองได้แค่นาทีหนึ่ง
จะมีจะมีอ่ะ
ของเพื่อนได้สามสิบวิพี่
ใช่ค่ะ
ของตัวเราเองได้หนึ่งนาที
ใช่ครับ
มด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบัฟตอน
เดี๋ยวค่อยบัฟเดี๋ยวค่อยบัฟมัน
ตอนตอนผมเสร็จ
ตอนองค์หญิงนู่นเลยอะ
ไอ้นี่มันรู้
ไม่เป็น
เดี๋ยวนับด้วยนะครั้งหนึ่งสองสามสี่อ่ะอันนี้หนึ่งละครั้งที่ห้าเดี๋ยวเรารวมกลาง บอสจะได้ไม่ต้องไปไกลสอง
สอง
สาม มารวมกลางมารวมกลางบอสสี่กับห้าสี่ ครั้งสุดท้ายรอตี
ให้มันมุดอยู่ตรงนี้แหละ
บอสขึ้นมาแล้วคุณต้นบัฟเลยครับ ตีตีตี
โอ้ยออก้าเขามี
เออหมูเดโบเพิ่งราคาขึ้นหมูกูจะราคาตกอีกตัวเนี่ย
แมคคานิกใหม่
วันนี้วันเสาร์
องค์หญิง
องค์หญิงครับ
อีก
หลังองค์หญิงฟูบัฟนะ ใครมีบัฟอะไรจ่ายให้หมด
บัฟอาชีพบัฟโกดร้อย
หกร้อยผมไม่ถึงวะ
กดแปดสิบ แปดสิบ
ไม่เต็มเหมือนกันกับแปดสิบเก้าเอง
แปดสิบ
นี่โอนโกรธให้ใครวะ
คุณต้นโอนกดให้ผมได้ปะ
ไป เอ่อของตังหรือเปล่าตังเพิ่งลั่นโบทร้อยไปเมื่อกี้พี่
กดให้ผม
ผมไม่ได้เอา
กดผมไม่เต็ม
ขึ้นสล็อตไว้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่กดโอนโกรธ
ทำไมของทำไม
น่าจะน่าจะเต็ม
ไว้เหรอ
ของเต็มอ่ะ
นี้ไม่ต้องโอนนะครับไม่ต้องโอนนะครับ full buff เลยครับ
ได้อยู่มั้ง
full buff เลย full buff full ทุกอย่างเลย
เก้าสิบสาม
full buff อาชีพ
ใช่ตี
อยู่นะ
ทุกคนนะ
ตัวทิ้งแล้ว
น่าจะทำอยู่ full buff อาชีพทุกคน
เก้าสิบเก้าไอ้เหี้ย
ทำไมของเต็ม
เออเก้าสิบเก้าจุดหกไอ้เหี้ย ร้อยก็ดีเออ ร้อยร้อย ไม่ทันเลยไอ้เหี้ยร้อยมากูตีทันไอ้สัส
เพื่อ ตื่นเต้นชิบหายกู